พวกมัน ต้องการอะไรกันแน่
The analysis of the UFO signal code MTT-224 traveling through hyperspace at 25,900 kilometers has been successfully decoded.
นี่ก็รับถอดรหัสได้แล้วครับท่านพวกมันต้องการจะมาซื้อบ้านจะเอาไว้อยู่ตอนเกษียณแต่ขอแบบไปทีเดียวแล้วได้ครบๆจบทุกอย่างเรื่องบ้านมาเลย เวลาไม่ค่อยจะมีบินวนจนน้ำมันใกล้จะหมดกันอยู่แล้ว ให้เรารีบส่งข้อมูลไปด่วนเลยครับท่าน
เฮ้ย จะแต่งบ้านเนี่ยก็ต้องไปเดินห้างป่ะ จะกู้บ้านก็ต้องไปแบงก์มา ใจคอเนี่ยไม่คิดจะเดินหาอะไรเลยไงนิโคลัส
Sir!
ปิดระบบวิเคราะห์ ยกเลิกการเจรจากับผู้มาเยือน
Copy that, sir!
เราคงต้องตอบโต้ เพื่อมวลมนุษยชาติ
จะมีเรื่องให้ได้ว่างั้น จะไปยากอะไร ไปกันที่งานครบเครื่องเรื่องบ้าน by BAM 1-31 สิงหาคมนี้ จะบ้านรีโนเวท จะผู้รับเหมา แต่งบ้าน จัดสวน ส่วนลด กู้บงกู้แบงค์เขาก็มี ที่เดียวครบ จบทุกเรื่องบ้าน ก็แค่เนี้ย
เจ๋งพี่เจ๋งเลยพี่